ไหนละบาทนี่คือมีแต่ข่าวดีแท่บาทนี่เนาะเอสาธุแล้วสาธุเนาะจักันไหนโอ้ปฏิหารแล้วพี่น้องเมยจักันาะพอจากที่ผมเคยเห็นอยู่บุ้งก็ได้เห็นบาทนี่เนาะมีทางพินป้อต้อหอนหอนพญานาคเลยบาทนี่เนาะแค้นบานี้แค้นแค้นเป็นโมแค้นนี่แค้นก็เป็นแค้นก็เป็นนี่เอาแหละ Chứ điền Việt nữa em tôi Làm trong bài không? Dạ. nó buồn nó buồn lắm. Ui, buồn lắm. ไปกระเดนายเนมยดิไปเดนมาเลยดิไปะคออันี่ตต้าตมันเยพาคอขาวอบไปไปหาคอคอขไอคอง่ายในของใครเนาะไปแบบมืดนต ว่าผมเป็นพี่น้องเย็บซีทุกทุกท่าน,านเอาคนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกลับสบายดีสวัสดีเอฟซีบัสสุู่สู่คนทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อผมเป็นพี่น้องเด้อมาวันี้เด้อมาวันี้ทางบุจิตเองพาผมเป็นพี่น้องเย็ซีมาพี่แหละเนาะเคลื่อนของทางผู้เฒ่าอาโจยเนาะเป็นครอบครัวที่ว่าลำบากพอสมควรเนาะอ่ะาคันว่าผู้รักผู้ใหญ่เพป็นบุญช่วย คือสีอ่โบได้สำนี้เนาะเคลื่อนซานนั่น,ะน,นเป็นแล้วตะกี้นะบ้าเห็นแตหุพันธ์แล้วเป็นยังไยเห็นแต่อยู่ในวิดีโอบ้านนี้เนาะโบเห็นแะล้วบ้านนี้เพิ่นมากเพิ่นเท่ไปแล้วเนาะกะเมื่อนี้เนะาะอ่ากะบชิมายินดีนำทั้งอ่าพอเท่าอาโจยถือว่าได้รับข่าวดีหลายอย่างมาเมื่อนี้เป็นอย่า้เออสำคัญที่สุดก็นในเรืดเดนะ่องหูเรื่องตาเนาะอันนี้ก็ถือว่าปพอตัว อ่า,อาดีเศร้าเนาะมันนี่สีเขาไปหาเพิ่นก่อนนี่เฮมีทรายมีบอกระดับน,นี้นเนาะเปลเซียดพื้นดินให้เราบ,บ่บรดนี้เนาะไปสันสน่นเอฟซีสุดๆสั่นเนาะหาเมื่อน,นี้วันนี้เดี๋ยวเราจะถึงสิพาเข้าไปทางในเด้อเนาะผุนป้อด้วมีตะก,กุกหม,มากม่วงเนาะหมากม่วงน้ำแน่บาดน,นี้ก็ได้อ่าหมาึก ม่วงเอ้ยมักนี่เนาะอ่ามักนี่แล้วก็มักม่มกมกมกมวงโอ้เป็นหมากแล้วนี่เนาะเน่น่อยก็เป็นหมากเลยเอฟซี FC, เนะาะหมักม่วงอะไรโอ้ที่เป็นในคนเฮาสมัยนี้เนาะวันนี้ในเรื่องบล็อกว่ะบล็อกกับมีแล้วคนเชิเทินกอบบอกนี่เนาะแอนแมนยูเบอรจิตเบอร์แขกแล้ว มาแล้วผสียเทียนก่อแล้วบอกนี่เนาะฮะแล้วุน่นบอดใส่ผลเพิ่นอ่าบังบังบังท่าสบายดยีก่อนอ่ามาแต่ใส่เนาะเนาะโอ้สบายดีสบายดีมาแต่ใส่ ใส่เบ็บ้าเอออัอสสัยดีเคืออสสัยดีจังไรหลับบาดนี่คือมีแต่ข่าวดีแท่บาดนี่เนะาะสาธุแล้สาธุแล้ว,วจักันในวิ่งปฏิหารแล้วพี่น้องเลยจักันนะถ้าพอจากที่ผมเคยเห็นจะวุ่นก็ได้เห็นบาดนี่เนาะเพื่อนชาลันเป็นผู้ใหญ่เพคนก็เห็นให้โ,โอ้โหสาธุเป็นความน้องเพผนว่าเออเออสบายดี มันจะสากเบ็ดบระันเออเอานั่งนะนั่งน้ำถ้อพอเพิ่นเนี่ยเนาะอ่าต่อบว่าสินะเออจะไร้เห็นครั้งแล้วนี่เนาะบม่ได้ดูจะดีนี่เนาะโอ้แต่ว่าในเรื่อง่บ Nhân đấy, đấy mà hình đấy Come on, nguồn nghe dân, tiếng nhân mình Nguyên nhân dân, nguồn nhân mà Nguyên nhân dân, nguồn nhân bảo Nguyên nhân dân, nguồn nhân cái Nguyên nhân dân, nguồn nhân dân. Nguyên nhân dân, nguồn nhân dân. Nguyên nhân dân, nguồn nhân dân. Nguyên nhân dân, จ้างมานี voilà ่ให้พินนะเพื่อนรวพินนะสบายดีสบายดีเอาน้องน้องน่ฝนว่น้องสายฝน่ฝน่้เอิน้องน้ำฝนมามเพื่อนมมาฟินในเพื่อนวนเรินได้ตมวนบ่เจ้านะสบายดีสบายดีเบลาคบ่บปะคํขาม่่กีมกา ยอมแล้วจฉเนาะไม่ชีพแพ่ผู้เป็นมาเสมอเนาะมาเมื่อเดียววะเนาะแต่ว่าในเรื่องตาดีคนบอกให้ประมาณจะเดือนประมาณจะมือให้ยาใส่เป็นตาสมดเลยเดี๋ยวเราเส่ตลอดบอกเบอร์ก็ดีกันเราเดือดร่ายนั่นแล้มีทางพินบอกต้อ่อนผ่อนพิษหนาคเลยวันนี้เนาะแคนบ่นี้แค่แค่เป็นโมแกน

có chủ căn nhà không biết đâu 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 lên đâu à đâu pick về đâu เอนอจะ้ามีมีอีกจะวาอะไรอีกไง,งไกมีอะไรจวาอยู่บ้างครัอาับนนี้คือเอามาดีเจน้ำราไม่ได้วันมีแต่ยังเดียวเดนแต่ว่าสำคัญความสุขเนาะมีกดีเสียงมีเสียงอะไรอีกมนะออกีตาร์ก็ได้กีตาร์เนาะลำพื้นเล่าำพื้นเป็นเพราะว่าไม่ด้กิอรจับเย ทากดินบริเวณในพินเ่บ่เชื่อมาอยุใช้เศษสวันบ่บ่ได้ซื้อพินอ่ะไม่ใช่เนี่ยทังแม่ของไทยไปโอ้ก็ดีแท้แทนโ้จกิมได้ติดตามข่าวทำไมฝั่งไทยเป็นน้ำมาให้ดิก็ห่อนียนาคด้พี่น้องเนาะโอ้อติดกตัเลยนี่ยมันฮีอะจรดกั

ตั wildlife, no. เ้เนาตั้งมาตังมาต้องลิต์ไม่นั่งแข่งน้มือม่น Bueno, no okay. sé, bueno อย่างเอยากกสรี่ีวใจากไปจาุูเตาบเ่เยไปคือบาบาเซนเล่นรถจนลุกาลวเวยนะละลูลอยชาห่นรกเนนะแล้วนมอมาจักวรถเดนมาเซนได้ไหมอะไรจแล้วก่อนทีถามก็ ก่อนมื่อบอสเียนสิภาพไปหาโมไปมาเฟืองเรื่องตาที่เพิ่งมาบอกก้อนเป็นบอกูเรื่องอไรอ่ะเมื่อเมื่อสิไปนะบอกคนคมนะครับ่าไปนะปะไปนู่กบอกเออครืองทำเงนี่ผู้านบบกรบอกหรือไปลไม่หรอลูกเออตายเปนนอย่าน้้

น้าก็ม่คดนแล้วอยอไแล้ววันนี้เนาะอาหกมาเร่องหุ่นสาวุ่าวเจ้มาเกะชาวบนใส่เสื้อเอลเซ็งกกอตะบดมากี่โอ้าปีเลยรว่าว่าคนชุได้อยู่กับบานสิปีใส่น้ำบาาสิบปีเนาะตะบดสิบปีเาขึ้นไปบระมัน นองภาพให้บริเวณคอขึ้นปุ๊บปั่นนั่นคนพอดีปัานนั่พอขึ้นประมาณกบาร์เซโ่าประมาณยกเข่าบลาบพรอปรมาพออันตาเดือนดงตาให้มันมันติดแตมันเมื่อยพาคอขาวดอกนี่เด็อี่อขไปหาคอคือคอง่ายในของง่ายเนาะไปแบุเนื้อเ ชอบเขา่น,นั่นเนาะ,ทะ,ทะกาปป็นี่จะถูกกาปิดที่นี่ขนซอยทอส่วนคุณยื้ออกเยอยู่จับหาัดเมืองแน่น,นานครก็ห้องประตูประตูก็ไม่ไ<ม>ด้ห้<ม>หองจะเป<อ>บี้นี่เป็นแบบนี้น้องเมนขงคนมานี่ประตูคุ่อยเอ มยังขดสายจไนว่ามัยังขดายจอนอ่จออจออาจวเราชองายจอเชงภาษาลาวมาเ้อเนือเนือนื้อเนื้อเน้อเนื้อเนนือนือน้นกน้เนืนอ้นี่ื เรบางส่วนเราไม่ไดไเนไล้วพอห้ออยู่พอได้เพื่อนช่ิงก็พอมุกเข้าใจ้ว่าเป็นไ้มาเห็เจ้าเระนนมาผาาไกวี่เชื่อมาผ่าไว้่เชื่อได้เมืนกัเมื่อคืนันป็นังบอกพอแห้งรูปขุนขุนพอเป็นขุนชอยด่ิโอขชยล่ะตาบอดยกินนยอเออเนาะมาให้ดีใจเนาะอ บัดนนี้มีแต่ความิ่มความหัวบัดนี้เนาะมีข้อมเสาบัาพอขึ้นมาใหม่แล้วพอตา้เลยจ้ะไขึ้นอยู่เพอเกิดคนใหม่แล้วเลยนะฮะม่ต่อพออยู่ก็ได้จใสจะรับพอไปอ่ามัมาแต่เ้งแ้วนี่แต่เ้งแรวนี่ยินต่เสียงมาตรงน้เนาะ

ครูกันอ่าบัดน,นี้ก็ได้เอวซีมึงก็ถามอยู่ได้พี่น้องเลยบันจีเด้ยน้องคือบุห็นเ์นบอสเซนเดนี่วันนี้บุ<อ>ควิหิทธ์ได้ประเดีย๋ยวจะเอาไปน้ำกันคือเราเห็นนีหละพี่น้องเลยบัดน,นี้ก็เอออ่ามีการมีงาน,น,นอะไรที่แบบเป็นบางจังว่าคือแบบนี้แหละ <m> จังไดพ่อกันแบบนี้นะก็<ย>คือว่าเอาอ่าดีใจน้ำผู้ตู้แหละนี่ก็ได้เราดีใจน้ำเก็บน้ำได้อ่าเฮลซาร์นเป็นคือว่านั่นแหละไล่บอสเซนของเ้า À. cho đại mà, từ về ô đi chơi năm rồi đi. À, cứ... oh, này, mới đi vậy cứ vào nè nó mưng à, không biết nó, ăn khao bánh chè mà này, ăn khao cầm khừa, sụp tổng hợp, sò bao sen xì hải năm nay น้ำยูน้ำกินบาดนี่น้ำกินป็นำชื่อว่านี่นำเขาบ่พอดาอันชื่อี่กับมดนำเบาหลับบ่าวอดบาขับเลยแต่ว่าคือเขาบ่าเอ็นบ่บาเอนเป็นสิมาอนนํ้บ่ไปนอนอยู่ใช่ไหเขาไปะไปกี่หน่อยนะเขาไปไปใช้เขาน่นแล้วองไปทำนอวาเียดเขาบอกว่าโ้จะเขาไปจอมีใด แต่ว่าคือนี่บางเอนเนาะบางเอ็นพันธุ์ทศมหาบาจิตมื่อนั่นก็ได้มื่อทางพระภูใหญ่เป็นมหาอ่ากับพุนมาพุนมาจะทางไหนก็มาจะพุนกับเจ้าเจ้าบวิญญาณเมื่อนั่นวิญญาณจะพู่จะพูนว่าบวชจะน้องน้องน้ำฝนน้องน้องสายฝนบ่อน้งสายฝนบวชน้องสายฝนพอไปไปบางอันนั้นให้อย่างเขาทางอยากขอโทรหาป่อยพอเมื่อเจ้ากับไปน้ำกันพอไปฝืนจังไห มาเยี่ยมว่นมาเยี่ยมั้งแต่เม่คุณะงเ่อบทีหน่อย่ช่องเลได้กดกาดอรนวแคดูจได้ว่าบราเสยนอเรืองเมื่อางคนกินขาวิอขาโอ้อยากขาิชิตใจอยากูถห้น้ำะโอตายเอเนาะอ้าแน่นันล้ว้ยเนาะ กจะเป็นแบบคือบอกเ่เนาะบอกแบบพุ่งเชื่อเกินได้เชื่อองเข่าอีเออทำใส่เป็นใส่กรรมเรวแล้ววนันนะฮะที่บอกแบบนั้นเนาะจนที่ผ่านมาสิปีนยคือยังเป็นเป็นกิเทาอยู่โดโันนี้บันิแล้วบันี้บัดนี้ปันศิลแล้ไดบ่ดนีมขึ้นไปแบบนั้นเยเนาะกแพอก็ยังโง่ชื่อาพอชิตามนาำให้พลดให้เป็นหลังบาป เพราะว่าเป็นยังคือว no. ่าท่านพี่น้องเนาะสิบปีมันไม่ได้หน่อยนเนาะปีเดียวกัยังธรรมดาเนาะคือสิบวิตมือเบิดเดือนเบิดปีนี้จักกันจักการไปได้ปีหนึ่งนะจักเป็นใส่ชีวิตแบบใดนะโดยอ่าลุงลุกข้ามแล เชื่มากอะเป็นอกตองเป็นอกก็ให้รถกควิ่ก็จะย่างไปคือวัารถมผ้าเขาย้อมเพราะยังอไปเป็นิ่ลอดอะไรคือลกดัอะไรตบอด้ตบอนตบอนเขึ้นรถถึอดันช่วยน่ก็ัวก็ได้เลยลกได้หรือเปล่าล้มนะเด้่อนไ่ล้มนะกูขึ้นรถือตบอนกอกว่า แต่วันนี้ก็ถือว่าได้สนิทกันดคแล้วเนาะว่าใกลครควเก่างามกวาเดิมที่กีนร่มไมนีบม่อยากชีว่าเลยทั้งมดลขอการวยกั่นแหละห้องน้ำห้องในก็มีคือได้ยินเขาว่าผมเคยใช้ห้องน้ำเหมือนบ่ใช่ห้องน้ำผเป็นระบาทีีเออบอกช่ป่น้งแจ่มหนมอัวังว่าดีเออเ พอบริการที uh, like ่บ้านใช่บริการยี่บ่้านเหรอใช่แล้วจริงเพราะหูแล้วหรือเปล่าเดินเพราะว่ามันสำคัญมีห้องน้ำกับบ่อได้คือกังมันยากเดี๋ยวนี้นะเนาะปัจจุบันนี้ห้องน้ำข้างในน่ะแับนี้ก็โอ้เนาะบนข้าน้าหน้ำในก็ดูขังไว้ข้างในบนห้องน้ำเเนาะ แลอีกัหน่อยเคือว <ứ> <ứ> ่าหงลยอีกหน่อยคือว่ามีเงินเงินบ่ไฟฟ้าบ่ไม่ฝ่าที่ขาไม่บ่ยังยังอยู่จัดเขาขอจะถูอยู่อยากได้สมีกับพอใจแล้วใจเนาะดอกเชลงามเยมันงามเพาเราพอไฟย้าพอได้สมีกัพอมุ่พอใจละคือว่าเรายังติตบุญคุือนแต่เชื่ออเชื่อแม่ยังบุเคยมี

โอเค่รืออยู่กันได้กมดเกีฬานะใช่ไได้เป็นคนนะคนเดเนาะนสีบ้าคนสีดินเรื่องหนึ่งการนี่นะเป็นจยางไรแบบว่าสีดำเนินการให้เราบอลอะไรนย่งเง้เ้ตอนนี้กันใงเครื่องอุปกรณ์มาก้อนทาง้นนได้หมดเลยแต่ว่าเรื่องเรื่องเสาเด้่เรื่งเสาเป็นเสากะบื้เรื่งแรกก็เลยกับบ้านเสาไม่ได้ต้นไมนได้เวัน ว่าสีว่ขาไปคุยเร้นอง่วารมันก็เดินสงวนาเดืบนสาโอ้เดิมๆเดิมๆแกซื้อเบิรแน่นอะเฮ้ยวันนี้แกซื้อซื้อไปเบิรดจาสิอคไรอน่าเออเนไงเนาะสามมีสามีปูนมีแกมีรายมี่อกสิบสี่ด้านเข้าเสงเพไม่เกิดเพลงคือเพลงแท้เนาเพลงเนาะเอาไปคืออยู่วบานอไไก่ไกเนาะ มันไกลมันไกลปกติมันอยู่อยู่ในพี่น้องปกติปนอ่าปนเขียวนี่อ่าปนแดงนี่85,000เนาะโออยู่บ้านบ่ได้ฮอดนบ้านเออนี่90่โอ้ยเนาะบ่ได้ฮอดอยู่ใน0นนีแหเาจะว่ามันได้ใมันแพงคือมันมันไกเด้เออไกบ่ดีด้พี่น้องไกบกน่ก่อน5,000โอ้ บ้านเราบ้านเฮาอยู่ในสามพันไปแต่ว่าซื้ออยู่แถวบ้านชางเกียรติในสี่พันเนาะมันบุกคือกันจระเอนดไงไอิบออย่างได้ถึง่ะเนาะเจระเบอนมันบุกคือกันเออมาเลคนเดียวนี่โบต้าเพิ่นเคยดินปิ้นโบต้าเหรอโบต้าเออโบต้าเนาะเพิ่ราไปเห็นแล้วเ้าข่าวบเขาว่าก็ย่ายชนองกนักไปก็าจะพาไปดูอีกหรอ

จุดช่วยเอ้วมีเจะน้ำสัมีแต่ว่าอ้าพี่น้องเอฟซีเนาะก็อยากมาหาทั้งใหญ่เป็นน่ะกับทั้งจีนจูเนาะดียากมาด้วยอยู่นาะกูมาเนี่ยยาก่าเป็นยังไาจึงบาได้มาปุ๊บเนี่ยเพี้ยงกับอย่างกูใหญ่เพิ่นบาได้มาหมายงานมาให้เี่นก็ได้แบบว่ามันก็ได้โปรไฟล์ได้พอกันอ้าวมากมาเนาะ มีต่ตั้งใจตั้งใจเด้อเด้อเนาะตอนตนนี้เนี่พตาก่อนก่อนคอยจะจบคลิปล่องให้่อยในบันนึงลืมเลยไปเวออนแ้มันคือโม่ไว้เฮ้ยใช่ดิใช่ใช่เปี๊คือดิเขาเปีนใสายปีน เอาเอาไปท่กันอเอาอะไรออกจากม้ล่นะี่จะเอาอะไรออกจาก้นลูกอะไรออกจามวให้นเนาะเอ้าันเลซี่ทุกท่านเนาะพิดพาดประกันใดกับขอโทษขอภายน้ำไหลมาอนี้วันนี้ทั้งอาณาแ่พอเพิ่นบอกคั่มในใจเนาะค่วมือซึ่ออกมาเอากรถือ่าดีใจน้าเล่าเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะขอขอบคุณทุกคนพระคุณใหญ่หลญ่เด้อขอกาคำว่า สบายดีสบายดีมีแห้งสุขกายสบายใจมีต้นหมักนี่หมัก่วงแล้วก็มีต้นหมักเผาน้ำพกหน่เนาะสุดยอดสุดยอดโดยโดย